ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ร้องได้ให้
คุณสิงห์เสน่ห์นะครับ ร้อง ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน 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 ร้องได้ให้ล้าน
เป็นเพลงที่สาม
ครับ
ที่กำลังใจเหลือล้นจากคนรอบข้างมากๆเลยร้องได้แบบนี้ค่ะคุณป๋ารับแล้วสองหมื่น
เหลือล้นจริงๆ ครับ สองหมื่นบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
แพ้แอร์ด้วยตอนหลังบอกแพ้แอร์ด้วยเอาผ้าพันคอหน่อย
เออ คุณป๋า
ผ้าพันคอหน่อย
ฝากหน่อยฝากหน่อยอันนี้มีน้ำมีน้ำแข็งด้วยขออนุญาตนะคะลุงสิงห์เดี๋ยวเดี๋ยวขอประคบหน่อยนะคะ
นี่
โอ้ดี
โอ
เก่ง
ขึ้นไหมฮะ
ดี้ขึ้นครับ
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะ
ดีนะฮะ
เกะไม่ใช่อะไรทำนานเก่งใจ
แหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจมีน้ำแข็งด้วยใครอยากแบ่งทานไหมคะในนี้
ใครก็จะไปทานของคุณต่อแล้วเนี่ย
ว่าอยากจะทาน
เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อต้องใช้อีกเพราะว่าแกจะอยู่ไปอีกหลายเพลง แม่สุดยอดแสดงว่าไอ้ไอ้หั่นเหินนั่นนะถูกต้องแล้วที่คุณสิงห์เสน่ห์ร้องไป
ค่ะ ที่เป็นกังวลตั้งแต่ตอน
ครับก็ทีแรกก็
นะฮะ
แรก
ก็พะวงอยู่ครับ
พะวงอยู่
อือฮึ
ครับวัดเลยครับหันก็บั่น
อืม
ใจจะขาดนะครับศิลปินคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับเพลงนี้นะครับเป็นฝีมือการแต่งโดย ครูลบบุรีรัตน์นั่นเองนะครับที่พลิกให้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยมาร้องเพลงลูกทุ่งที่มีทำนองเป็นเพลงไทยเดิม
ค่ะ เก่ง ค่ะ
นะฮะก็ทำให้ประสบความสำเร็จอีกเพลงหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะคุณสิงห์เสน่ห์ไม่น่าเชื่อนะฮะเป็นไงครับตอนนี้ได้สองหมื่นแล้ว
อืมตัวช่วยก็ยังเหลืออีกสองตัวช่วยนะ
ดี ดีดีใจครับดีใจ
ดีใจ
ดีใจนะ
ดีใจ เมียเมียโทรมาบอกว่าพ่องได้ร่องยังบอกได้ร่องแล้ว
จ้ะ จ้ะได้ร้อง
ได้ร่อง
อืม
แล้ว
แล้วแล้วได้ตังค์ยังเอ๊ะมัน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 ไม่เป็นห่วงเราเลยถามเรื่องจะตังค์ บอกได้แล้วได้เท่าไรแล้ววะเดี๋ยว โบได้แล้วนะอย่าเพิ่งถามเถอะวะเดี๋ยว
ไม่ได้แกล้ง
ไมค์มันอยู่ตรงนี้
ไม่อยู่ตรงนี้ถ้าตบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อ่า
จะทำให้ดูถ้าตบเสียงจะดัง
นะ พึบพึบนี่อ่า
โอ้
เออแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเจ็บหูถ้าจบตบตรงนี้ถ้าว่าตรงนี้กลัวท้องอืดต่ำกว่านี้อีกนิดนึง
เวลาตบมาตบตรงนี้เวลาตบตบพุงตรงนี้ คือ ตบตรงนั้นไม่ได้ ตบตอนนั้นเดี๋ยวไม่ถึงจบรายการ
ถ้า ถ้า ถ้าถ้าตกตรงนี้ก็ใครมาบั่นดวงใจ
คือเมียเขาโทรมาเนี่ยเขาเป็นจริงๆเขาเป็นห่วงคุณสิงห์เสน่ห์แต่เขาก็ถามเรื่องเงินกลัวว่าเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
คุณสิงห์เสน่ห์จะไม่ได้เงินไป
จ้ะ
อืม
เออเขาเลยถามเรื่องเงินก่อนเพราะว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าลุงสิงห์เสน่ห์เนี่ยเอาตัวรอดอยู่แล้ว
เป็นห่วง ทำไมไม่เอาเมียมาด้วย
สบาย
เพราะมันมี หมากับแมวด่าครับแล้วก็ไก่ด่าแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็หลานหลานหลานสามขวบกำลังดื้อมาไม่ได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่มานี่วงแตกเลยครับ
เหรอฮะ
อ๋อดื้อมาก
ดื้อมากเลยนะ
โอ้ดื้อมากเลยครับ
เหรอคะ
สามขวบเอง
จ้า
จ้ะอ๋อ
เขาเขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นพี่พี่จะไปโรงเรียนแล้ว
อืม ค่ะ
ตอนจะมานี่หลานบอกว่าพ่อตัวน้อยๆไม่ได้เคยสอนเลยขับรถดีๆนะพ่อ
อ๋อบอกให้คุณสิงห์เสน่ห์
แล้วเราก็บอกจ้าแล้วก็บอกพ่อร้องเพลงดีๆดาเด้อวะเดี๋ย
อ่า
ก็เลยมาสู่เพื่อหลานและครอบครัวดาครับ
โอ้
นี่ครับ
ยนี่
ทำเพื่อครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
แม่สุดยอดแมนจริงๆคุณสิงห์เสน่ห์นะครับ
ค่ะ คุณสิงห์เสน่ห์ทำเพื่อครอบครัวแต่ตรงนี้เราจะยืนหยัดเตรียมน้ำเตรียมยายาดมยาหอมอยู่ข้างๆคุณสิงห์เสน่ห์เองเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่
ครับ
ครับผม
นะคะ
มาถึง เพลงที่สี่กันแล้ว
ครับ
แม่เห็นไหมครับแป๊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 บ
อืม
สี่เพลงแล้วเพลงที่สี่นี้นะฮะ เท่าไหร่รู้ไหมครับคุณสิงห์เสน่ห์ สี่หมื่นบาท
นี่
หนึ่งหมื่นสองหมื่นอาจจะไม่ดูต่างกันเยอะแต่สี่หมื่นนี่
ครับ
ก็ไม่ใช่น้อยทีเดียว
ไม่ได้จะซื้อได้เฉพาะหมูดานะซื้อได้ยันหมูแอมสวรักษ์เลยอันเนี้ยจริงๆ
ครับ
เออมันมันมันก็มีไม่ได้มั่งอะไรมั่งละนะ โอ้โห
มาถึงเพลงที่สี่
อือหือ
มูลค่า สี่หมื่น บาทกันนะครับคุณสิงห์เสน่ห์นะครับตอนนี้
ค่ะ
ทำใจให้สบายสบายนะครับลืมเรื่องต่างๆไว้นะครับมาฟังอินโทรกันก่อนเลยนะครับอินโทรเพลงที่สี่
ค่ะ
มาเลยครับ เป็นไงครับคุณสิงห์เสน่ห์
กับ
ตัวช่วยดิ
ช่วย
ตัวช่วยเลย
ฮ่าคุยกับใครคะเนี่ย
ช่วยช่วย
ตัวช่วยตัวช่วย
ตัวช่วยอ๋อใช
ตัวช่วยตัวช่วย่นะ ตัวช่วยเอาอย่างนี้คุณสิงห์เสน่ห์ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่นะครับถ้าคุณสิงห์เสน่ห์ไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
เพลงนี้มันแย่เหลือเกินนะครับตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ สองหมื่น บาทถ้าหยุดตอนนี้ได้
ค่ะ
สองหมื่น
สองหมื่น
ถ้าสู้ต่อไปร้องเพลงนี้แล้วใช้ตัวช่วยแต่ถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมาเงินที่สะสมอยู่ สองหมื่น หารครึ่งหนึ่งเหลือหมื่นเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าร้องได้รับ สี่หมื่น
ค่ะ
นะมันมีหลายหลายช้อยให้เลือกเหลือเกิน
แต่ว่าตัวช่วยยังอยู่นะคะสองตัวช่วยค่ะ
ครับ นะ
มา
ตัดสินใจมาครับเพลงที่สี่นะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท คุณสิงห์เสน่ห์ จะเล่น หรือจะหยุดครับ
เพราะว่าเหลือตัวช่วยสองตัวปะ
เล่น เล่น
เล่น
เล่นนั่นหมายความว่าตัดช้อย หยุด สองหมื่น ไปแล้วตอนนี้มีโอกาสก็คือได้
ค่ะ
สี่หมื่น แต่ถ้าร้องผิดเหลือ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น
เหลือหนึ่งหมื่น
นะครับ
แต่ว่าตัวช่วยยังมีค่ะ
นะฮะตัวช่วยยังมีจาก Isuzu D-Max นะครับทั้งหกแผ่นป้ายตอนนี้เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นป้ายเหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับคุณสิงห์เสน่ห์
ไทยแม่ค้าหาบเร่ อันที่อยู่โรงงาน
ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณสิงห์เสน่ห์สำหรับการแข่งขัน
ครับ ครับ
เพลงที่สี่นะครับ
ครับ
สี่หมื่น บาทนะครับถ้าร้องได้ถ้าร้องผิดเหลือ
ครับ ครับ
ห้าพัน บาทนะครับ เอ้ยหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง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 
เอ๊ะเอ๊ะนึกว่าจะเคลิ้ม
จำได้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 
นึกว่าจะเคลิ้ม
จำได้
ออกจากร่างทันทีบอกเหลือห้าพัน พร้อมนะครับขอให้โชคดีนะครับถ้าไม่ไหวบอกนะครับถ้าไม่ไหวบอก
ครับ
เอาละครับมาดูกันครับเพลงที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อม สมาธิยังไม่พร้อมเท่าไหร่พร้อมยังครับพร้อมนะ
คุณป๋าคุณป๋าสมาธิพร้อมเพลงพร้อมร่างกายล่ะไม่พร้อม
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลงมาครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง